การค้นหามนุษย์ต่างดาวคือการค้นหาชะตากรรมของมนุษย์ ไม่ว่าเราจะเจออารยธรรมต่างดาวหรือไม่ มันจะบ่งบอกว่าอนาคตมนุษยชาติจะเป็นอย่างไร เราจะสามารถคาดเดาอนาคตของเราเองได้ จากการค้นพบหรือไม่พบอารยธรรมต่างดาว การค้นหามนุษย์ต่างดาวหรืออารยธรรมชั้นสูงที่เกิดขึ้นบนดาวดวงอื่นกำลังได้รับความสนใจจากเหล่านักวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์ และนักวิจัยจากหลายสำนัก มันมีสัญญาณหลายอย่างจากการค้นหาทางวิทยาศาสตร์ที่บ่งชี้ไปในทิศทางว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาล ไม่ได้อยู่คนเดียวในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก หรือที่แคบที่สุดคือ ไม่ได้มีเพียงอารยธรรมของมนุษย์เพียงอารยธรรมเดียวในระบบสุริยะของเรา มันค่อนข้างจะเหลือเชื่อว่ามีเพียงเราที่เหลือรอดดำรงอยู่ได้เพียงอารยธรรมเดียวในกลุ่มดาวที่มีจำนวนนับล้านล้านดวง จำนวนอนันต์นับไม่ถ้วน มันควรจะมีอารยธรรมเกิดขึ้นมาแล้วนับล้านล้านอารยธรรม ควรจะเกิดขึ้นในจักรวาล ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา หรือแม้แต่ในระบบสุริยะของเรา ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ดาวศุกร์ หรือดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี ดวงจันทร์ของดาวเสาร์ และดาวอีกหลายดวงในระบบสุริยะของเรา ที่ในอดีตเคยเอื้อต่อการดำรงอยู่ของชีวิต แล้วพวกเขาเหล่านั้นหายไปไหน สิ่งนี้จะเป็นคำตอบว่า อนาคตของมนุษยชาติจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าเราจะพบเพื่อนต่างดาวหรือไม่พบใครเลย นั่นคือสิ่งที่จะบ่งบอกชะตากรรมของมนุษย์ ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา มีอารยธรรมมนุษย์ต่างดาวหลายสิบอารยธรรมดำรงอยู่ หรืออย่างน้อยเคยดำรงอยู่ที่นี่ เรากำลังพยายามค้นหาพวกเขาอยู่ กำลังพยายามค้นหาเพื่อนต่างดาวร่วมกาแล็กซี่ของเราอยู่ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งเชื่อว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ หรือในอดีตเคยอยู่ที่นี่ และมันจะบ่งบอกอนาคตของมนุษยชาติได้ด้วย เราจะได้พบเจอกับพวกเขาหรือไม่ อารยธรรมนอกโลกที่ชาญฉลาดหลายสิบแห่งกำลังซุ่มซ่อนอยู่ในกาแล็กซี่ของเราหรือไม่ จากการศึกษาใหม่ของเหล่านักวิทยาศาสตร์พบว่า อาจจะมีอารยธรรมมากกว่า 30 แห่งที่สามารถสื่อสารทางไกลในทางช้างเผือกกาแล็กซีของเรานี้ได้ และจากการที่กล้องโทรทัศน์วิทยุที่ทันสมัยที่สุดของเรา สามารถจับสัญญาณวิทยุที่ส่งมาจากใจกลางกาแล็กซีทำให้เรามีความหวังมากขึ้น การค้นหาอารยธรรมต่างดาวโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮม พวกเขาสันนิษฐานว่าชีวิตที่ชาญฉลาดไม่เพียงแต่มีอยู่นอกโลกเท่านั้น แต่ยังพัฒนาบนดาวเคราะห์ดวงอื่นที่คล้ายกันกับที่เกิดขึ้นบนโลกอีกด้วย คริสโตเฟอร์ คอนเซลิส นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมกล่าวว่า ควรจะมีอารยธรรมที่ตื่นตัวและวิวัฒนาการมาแล้วในกาแล็กซีนี้อย่างน้อย 2-3 โหล หรือไม่ต่ำกว่า 30 อารยธรรมในกาแล็กซีของเรา ภายใต้สมมติฐานที่ว่าสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดที่จะเกิดขึ้นบนดาวดวงใดต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านปี สิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดจะก่อตัวบนดาวเคราะห์ดวงอื่น เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นบนโลก มีการนำเสนองานวิจัยนี้มากล่าวในการแถลง แนวคิดคือการดูที่วิวัฒนาการแต่ในระดับจักรวาล โดยเปรียบเทียบสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก ในการประมาณจำนวนอารยธรรมอัจฉริยะในกาแล็กซีของเรา ทีมงานได้พิจารณาขีดจำกัดของโคเปอร์นิแกนทางดาราศาสตร์ โดยใช้หลัก2ประการหรือเงื่อนไขที่อารยธรรมอัจฉริยะดังกล่าวจะเกิดขึ้น มันขึ้นอยู่กับปัจจัย2อย่าง โดยใช้มาตรฐานการเกิดขึ้นที่โลก สำหรับหนึ่งในปัจจัยจำกัดเหล่านั้น นักวิจัยได้ใช้โลก ซึ่งชีวิตเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีเป็นตัวอย่าง พวกเขาสันนิษฐานว่าชีวิตที่ชาญฉลาดน่าจะก่อตัวขึ้นในเวลาน้อยกว่า 5,000 ล้านปี ดังนั้นดวงดาวที่เหมาะสมและมีอายุยาวนานถึง 5,000 ล้านปี ก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดอาศัยอยู่เช่นกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก เกณฑ์จำกัดที่2มุ่งเน้นไปที่ดวงดาว ตำแหน่งของดวงดาว โดยพวกเขาประเมินว่าดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดจะโคจรรอบดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์ของเรา เพราะชีวิตได้ก่อตัวขึ้นที่นี่ บนโลก และอาศัยพลังงานจากดวงอาทิตย์ ดังนั้น สิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด ควรจะเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ในระยะที่เหมาะสม เช่นเดียวกันกับโลก ทอม เวสปี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮม และเป็นผู้เขียนคนแรก ของหนังสือพิมพ์กล่าวชี้แจง นอกเหนือจากเกณฑ์จำกัดของ Astrobiological Copernican ทั้งสองนี้แล้ว นักวิทยาศาสตร์ยังได้คำนึงถึงความสามารถทางเทคโนโลยีด้วย นักวิจัยพบว่า จำนวนอารยธรรมที่ชาญฉลาดขึ้นอยู่กับความสามารถทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะระยะเวลาที่พวกเขาส่งสัญญาณบางประเภทไปในอวกาศ ซึ่งสัญญาณที่เขาส่งออกไปนั้น อาจเป็นอะไรก็ได้ ตั้งแต่การส่งสัญญาณวิทยุจากดาวเทียมที่โคจรไปยังโทรทัศน์ โดยใช้อารยธรรมของเราเป็นแบบอย่าง สำหรับมนุษย์ต่างดาวที่มีศักยภาพ นักวิจัยประเมินว่ามนุษย์มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเมื่อประมาณ 100 ปีที่แล้ว เมื่อพิจารณาเกณฑ์เหล่านี้และภายใต้ข้อสันนิษฐานมากมาย นักวิจัยได้ประมาณการจำนวนอารยธรรมอัจฉริยะที่อาจมีอยู่ ในทฤษฎีที่ดำรงอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือก โดยประมาณการว่า เราคำนวณแล้วควรมีอารยธรรมประมาณ 36 อารยธรรมในกาแล็กซีของเรา จากดวงดาวที่มีอายุมากกว่า 5,000 ล้านปี โดยที่ดาวเหล่านี้โคจรรอบดวงอาทิตย์ในระยะห่างที่เหมาะสม เวสปี้กล่าว อย่างไรก็ตาม ระยะทางเฉลี่ยจากโลกของเราไปยังโลกของมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้ ดาวที่เหมาะสมและมีความเป็นไปได้ที่จะมีอารยธรรมต่างดาวเกิดขึ้นอยู่ห่างประมาณ 17,000 ปีแสง ซึ่งห่างไกลเกินกว่าที่มนุษย์จะสามารถติดต่อทางเทคโนโลยีที่มีอยู่ได้ นอกจากพวกเขาจะมีเทคโนโลยีสูงกว่าเรามาก และต้องการติดต่อกับเราเท่านั้น สัญญาณวิทยุที่ส่งออกมาจากใจกลางกาแล็กซี อาจเป็นเทคโนโลยีที่พวกเขาส่งมา และอาจมีเทคโนโลยีอื่นที่เขาส่งมาแล้ว แต่เราไม่สามารถรับรู้ หรือจับสัญญาณนั้นได้ วิธีการแบบคลาสสิกในการประมาณการจำนวนอารยธรรมอัจฉริยะนั้นอาศัยการคาดเดา ค่านิยมที่เกี่ยวข้องกับชีวิต ซึ่งความเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวค่อนข้างแตกต่างอย่างมาก เวสปรีกล่าว โดยอ้างถึงคุณค่าที่เกี่ยวข้องกับชีวิต เช่น ความใกล้ชิดกับดาวคล้ายดวงอาทิตย์ แม้จะมีการประมาณการใหม่ แต่ก็ยังมีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งยังเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีเพียงเราในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้ โดยทฤษฎี 1 กาแล็กซี่ 1 อารยธรรม หากมีอารยธรรมอื่นที่แพร่กระจายเสียงอยู่ พวกเขาก็อาจไม่ดำรงอยู่ได้ ตราบเท่าที่มีมนุษยชาติ และเราอาจไม่มีอยู่พร้อมๆกัน นั่นก็คือ อาจมีอารยธรรมเกิดขึ้นก่อนเรา และสูญสลายไป เช่นเดียวกับเรา ตราบใดที่อารยธรรมของมนุษยชาติยังดำรงอยู่ ก็จะไม่มีอารยธรรมอื่นเกิดขึ้น ตามทฤษฎี 1 กาแล็กซี่ 1 อารยธรรม อาจไม่มีอารยธรรมเกิดขึ้นพร้อมกันในกาแล็กซี่หนึ่ง หากเราพบสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด อารยธรรมของมนุษย์ต่างดาวมากมาย เป็นเรื่องธรรมดาในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา สิ่งนี้จะเผยให้เห็นว่าอารยธรรมของเราจะยังสามารถดำรงอยู่ได้นานไม่น้อยกว่า 200-300 ปี หรือถ้าหากเราไม่พบว่ามีอารยธรรมใดที่เคลื่อนไหวในดาราจักรของเรา ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนักสำหรับเรา การดำรงอยู่ของตัวเราเอง โดยการค้นหาชีวิตที่ชาญฉลาดนอกโลก แม้ว่าเราจะไม่พบอะไรเลย แต่สิ่งที่เราพบก็คือ อนาคตและชะตากรรมของเราเอง ซึ่งแปลความหมายได้ว่า อารยธรรมที่ควรจะมีมากกว่า 36 อารยธรรมในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้ ได้สูญสลายไปก่อนที่เราจะเกิดขึ้น และมันก็เป็นชะตากรรมของเราที่จะเป็นอารยธรรมต่อไปในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้ที่จะสูญสิ้นไป และมีอารยธรรมอื่นขึ้นมาแทน โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ